แม่สมรักษ์ คำสิงห์เผยนิสัยใจคอลูกชาย ชี้ประวัติไม่เคยเสีย จากกรณีสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ถูกเด็กสาววัย 17 ปีชาวกาฬสินธุ์กล่าวหาว่าล่วงละเมิดในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น หลังกลับมาจากสถานบันเทิงด้วยกัน ทางด้านเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า เรื่องทั้งหมดให้ทนายกับพ่อจัดการ ยังไม่ได้คุยกับพ่อ ยอมรับว่าตกใจและเสียความรู้สึก ถ้าพ่อผิดก็ต้องยอมรับว่าผิด ผิดก็คือผิด แต่ถ้าจะไปอยู่ฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะ support เรื่องที่เกิดขึ้นหนูไม่เชื่อใครเลย มันพิสูจน์ไม่ได้ จะมีใครพูดความจริง 100% ไหม ก็ถามทนาย มันก็มีวิธีพิสูจน์ตามกฎหมาย พ่อยังไม่ได้ติดต่อมาหาหนูค่ะ เบสอยากให้พ่อดูแลตัวเองดีๆ อยากให้รอบคอบ เบสรักพ่อเหมือนเดิม ต่อมานางประยูรคำสิงห์แม่ของนายสมรักได้เปิดใจถึงประเด็นของลูกชายว่า นิสัยใจคอของลูกชาย เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น ชอบสงสารคน ต่อให้ไม่มีกิน ลูกชายก็ให้คนอื่นก่อน จนหมดแล้วลูกชายไปหาเงินมาใหม่ ในส่วนของเรื่องราว แม่ไม่ได้รู้อะไรมาก ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่ากันไป แต่ใจตนก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ลูกชายของตนจะทำเรื่องแบบนี้ เพราะเขาไม่เคยมีประวัติเสีย เวลาปกติเขาไปไหนมาไหน ก็มีคนขอถ่ายรูปอยู่แล้ว